ไตไม่ทำงานแล้ว
เพราะ
บวมหมดทั้งตัวเลยฮะต้องฟอกตรงที่หน้าอกฮะโดนแทงคอเลยฮะผมก็เลยลองกินผมกินเช้ากับก่อนนอนฮะแข็งแรงผมขับรถได้แล้วเดินเหินแบบปกติเหมือนคนอื่นฮะ
เพราะว่า
ครับผมชื่อนายสวิทย์อานแก้วครับทำงานรัฐวิสาหกิจครับอายุ60ปีครับ
ชื่อพรวลินอานแก้วค่ะ
ผมเป็นช่างผมทำงานแล้วปวดเมื่อยแล้วผมไปซื้อยาชุด
อ๋อ กินนานไหมฮะกี่ปีถึงได้มีอาการอะไรแบบนี้
เป็น10ปี
ไม่เคยไปตรวจสุขภาพ
<coughs> ไม่เคยครับไม่เคยอยู่เป็นปุ๊บก็โดนแทงคอเลยครับ
ประมาณกี่ปีอะถึงได้มารู้แล้วก็มีอาการ
ปลายปี
อ๋อปี
ปลายปี 58
58 เพราะ
บวมหมดทั้งตัวเลยฮะเพราะตอนนั้นผมไม่มีใครแนะนำให้ผมแล้วผมก็หาทุกวิธีทาง
ใช่
อืม
กะจะให้หาย
ครับ
เสียเงินเสียทองไปเยอะแยะอันไหนดีผมไปหมดฮะ
อะไรที่ว่า
อาหารเสริมนี่เยอะมากเลย
อ๋อ อ๋อ
ผมเจออุมิก่อนนะผมก็คงไม่เป็นอย่างนี้แล้วไม่ต้องมาฟอกตาเตอผมก็มองเห็นนะแต่สมัยก่อนไม่ชัดเลยสมัยก่อนต้องจ้องอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ คือหมายความว่าไตเราเสื่อมจากยา
ค่ะ
ใช่
แล้วพอเริ่มเสื่อมแล้วก็ไปหาทางผิดๆอีกสุดท้ายแย่ลงจนเป็นถึงเห็นบอกว่าต้อง
เยอะมาก
ต้องฟอกตรงที่หน้าอกฮะโดนแทงคอเลยฮะ
โดนปีไหนอะครับ
ปี64วันที่12มกราคม64ครับ
ก็คือประมาณ2 ปีก่อน
ครับผม
จำวันได้เลย
จำแม่นเลยฮะวันที่9ไปตรวจเลือดแล้วหมอเรียกด่วนเลย
<laughs> ครับ อืม
ไตไม่ทำงานแล้วเพราะชีวิตเปลี่ยนแน่ๆก็เป็นมนุษย์ครึ่งท่อนอะอาบน้ำครึ่งตัว
ครับ อ๋อ
เยอะมาก
โรคแทรกซ้อนโรคอะไรสารพัดโรคเป็นโรคหัวใจหัวใจตีบอีกฟอกไปปุ๊บตอนนั้นก็ยังไม่ได้กินอุมิ
อืม ครับ
ฟอกปุ๊บก็ต้องมาทำบอลลูนหัวใจมาเจาะตรงนี้ฮะ
คือ
เสียเงินไม่ว่าเจ็บตัวโอ้โห
แต่ว่าพี่สวิตตอน
มันก็ไม่หายแม่บ้านเขาก็ไปหาเขาก็มาให้ผมลองกินดูผมอ่ะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ๋อเพราะว่า
ผมก็เลยลองกิน กลับกลายว่าปีกว่าๆเองครับ
ดี
หนึ่งผมขับรถได้แล้วเดินเหินแบบ
เป็นคนธรรมดา
เหมือนคนปกติเหมือนคนอื่นฮะ
แปลว่าตอนฟอกตอนที่ไม่กินอูมิกับฮาร์ทเนี่ยเดินไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยมีแรง
มัน
ไอ
ไม่มีแรงเลย
แข้งขาไม่มีแรงค่ะ
คือหนึ่งก็คือ
ไปไหนไม่เองไม่ได้ฮะ
ไม่มีแรงขับรถไม่ได้ก็จะ
ต้องคอยจูงมือกันไป ก็นอนซมอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหน
อยู่กับบ้าน งานก็ต้องทิ้งเหรอฮะ
ทิ้งเลย
ก็คือที่ทำงานก็
เขาจะให้ออก
โอ้โหกระทบงานกระทบ
เขาจะให้
ทุกอย่างค่ะ
ชีวิตทุกอย่าง
หมดทุกอย่างฮะหมดทุกอย่าง
เปลี่ยนไปหมด
อ๋อแล้วทานตัวอูมิกับฮาร์ทกินกี่ซอง
ผมกินเช้ากับก่อนนอนฮะ
จริงๆผลลัพธ์กินประมาณกี่เดือนถึงเห็นผลนะฮะ
6 เดือนผมว่าเฮ้ย เพื่อนที่ไปฟอกด้วยกันแล้วก็คุยกันบอกว่าทำไมผมฟื้นเร็วเพราะคนอื่นน่ะ
มัน
คนอื่นเขาร่างกายเขาทรุดลงทรุดลงผมแนะนำเขาเขาจะเชื่อก็ไม่เชื่อเขาไม่รู้แต่ผมมาให้ตัวมันเป็นตัวอย่าง
อืม ตัวอย่าง
เพราะผมก็บอกเขาแล้วว่าผมอะเป็นยังไงเขาก็เห็นกันอยู่
ครับ
แล้วบางคนเขาก็เชื่อคุ้มฮะ10,000 กว่าบาทคุ้มสมัยก่อน ยังไม่ได้เป็นเลยไปซื้อมา40,000 กว่าบาท
ซื้ออะไรกินก็ไม่รู้
มันไม่รู้เราก็ไม่หายแล้วทำให้มันไปฟอกเร็ว
แย่ลงไหม
แต่ผมก็ไม่ว่าเขาหรอกเพราะผมอยากหาย
อืม ครับ
ผมก็ซื้อแพงหน่อยไงผมก็ต้องซื้อ
เพราะว่าจริงๆมันมีของดีของหลอกเราก็ไม่รู้
เพราะ ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราเจอตอนนี้คือของดีแล้ว
ผมไม่หนีไปไหนแล้ว
เราคิดว่าเรา ลองดู เพราะว่าเราลองมาหมดทุกอย่างแล้ว ก็หวังว่า
ครับ
ตัวเนี้ยลองอีกสักตัวหนึ่งมันก็ไม่แน่ชีวิตป๊าก็อาจ
ดีขึ้น
จะดีขึ้น
ครับ
พอเรากินไปเนี่ยเดือนละกล่องตอนนั้นแค่วันละซองเนาะป๊าเนาะ
เราทดสอบทดลองก่อนใช่ไหมอ๋อ
ทีนี้ ตัวอิมเองจะสังเกตป๊าตลอดเลยว่าหนึ่งกินข้าวได้ไหมสองนอนหลับไหม
อืม อ๋อช่วงแรกนี่คือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่า กินไม่ได้นอนไม่ได้ค่ะ
ต้องนั่งหลับ
อืม
ต้องนั่งหลับเอาแล้วเนี้ยพอป๊ากินไปเนี่ย1 เดือนแรกก็อย่างที่บอกค่ะก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงของเขา
ครับ
แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นทำให้เราเกิดความมั่นใจ
อืม
มากขึ้น ก็เลย ป๊าทีเนี้ยก็เลยบอกว่าป๊ากิน2 ซองนะเพราะว่า เวลาที่เขาไปฟอกเนี่ย มันจะได้ไม่เหนื่อย เพราะตอนที่ยังไม่ได้กินเจลเนี่ยเขาจะเหนื่อยกลับมาเนี่ยเขาจะต้องมานอนพัก
อืม ครับ นอนซม
หลังจากที่ให้กินเช้า1 ซองก็เย็น1 ซองเขาก็นอนหลับได้ดีขึ้นแล้วก็
อืม
เริ่มแข็งแรงขึ้นมาเป็น step step จากที่แต่ก่อนเราเคยไปส่งเขาไปรับไปส่งเขาเขาก็ไปเองได้ค่ะ
คือตอนนี้เราสภาพแข็งแรงสูงสุด
ใช่ ของโปรดประโยชน์เยอะกินอูมิ ทำให้ร่างกายผมแข็งแรงขึ้นเยอะครับคนฟอกไตกินดีฮะ คนไม่ฟอกก็ กินยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ครับร่างกายได้ไม่ต้องทรุดโทรมครับตัวนี้แหละครับผมอูมิครับ